เดี๋ยวเราจะกลับบ้านเราแล้วนะครับผมจากร้านป้าตุ่ม ขอจิบกาแฟนิดนึง ป้าตุ่มก็สมชื่อร้านจริงๆอยู่ไหนก็ไม่รู้ ดูดิเปิดสายปิดบ่อยไม่อร่อย แม่ค้าก็ไม่อยู่ร้านอีก อึ๊บ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปนะครับผมเดี๋ยวผมขอนั่งจิบกาแฟก่อนนิดนึงอยู่ตรงข้ามฟรีโซนที่สองฟรีโซนต้นหาดบางแสนนะ ที่ร้านน้ำปั่นป้าตุ่มยี่สิบสามองศาตอนนี้กี่องศาแล้ว น้ำยังใสอยู่นะครับผม แต่ผมเริ่มปวดท้องแล้วตอนนี้ยี่สิบสี่องศาแล้วท้องฟ้าโปร่ง แต่ลมเย็นเย็นดีอยู่นะครับ ไม่แห้งเหรอเหรอคุณเอเซ่แห้งอยู่เนี่ยมันมึนหัวอยู่เนี่ย กำลังจะกลับแล้วนั่งจิบกาแฟอยู่ เอเซ่มาตรงนี้นะถ้าจะมาเนี่ยตรงนี้คือ ตรงเซเว่นซอยหนึ่งนะเซเว่นซอยหนึ่งเลยเป็นร้าน ร้านกาแฟป้าตุ่มนะมานั่งชิลๆตรงนี้ได้ ฟรีโซนที่สอง ใกล้ๆอาคารจอดรถอาคารจอดรถอยู่บางแสนสายสองมันมีอาคารจอดรถด้วยนะตอนนี้อาคารจอดรถ จอดรถได้กว่าสามร้อยคันนะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปบ้านเราด้วย เริ่มจะปวดท้องแล้ว ป้าตุ่มสงสัยไปซื้อของ เอ้ากำลังนั่งบ่นอยู่ป้าตุ่มสงสัยไปซื้อของมาแล้ว โหเสือขายหมดขนาดนั้น
อาทิตย์นี้เพิ่งซื้อเสื่อ
อ๋อ
ยี่สิบสามสิบผืนเอง
ป้าตุ่มมาแล้วลูกจ๊ะ คุณพัด พักดื่มกาแฟเหรอคะใช่แล้วคุณพัด ที่ร้านป้าตุ่ม ลูกจ๊ะก็มา ป้าตุ่มมาแล้ว ป้าตุ่มไปซื้อเสื่อมา ลูกจ๊ะนี่มาไว เดี๋ยวลูกจ๊ะก็ตอนมันฟังเพลงที่ช่องป้าตุ่มใช่ไหม
พี่ว่าอยากให้เรานวดแล้วอ่ะอย่านวดมันเสียอารมณ์ซื่อๆนั่นก็ลองนวดเท่าพี่แดงนวด
ป้าตุ่มมาแล้วนะจ๊ะนี่นะ ลูกจ๊ะบอกสวัสดีป้าตุ่ม
สวัสดี กินข้าวกันหรือยัง
กินข้าวยังลูกจ้า เร็วๆลูกจ้ากินข้าวยังตอบมาให้ครบนะกินข้าวยังกินข้าวกับอะไรกินข้าวกับใครกินข้าวที่ไหน
ที่ไหน
<laughs> กินข้าวเมื่อกินนะเอามาให้ครบนะไม่งั้นถ้ากินข้าวยังกินแล้วกินกับอะไร <laughs> ถามต่อกินกับอะไรกินกับใคร
ที่ไหน
<laughs> กินที่ไหนนะจะมาเป็นชุดนะ ยังค่ะยังค่ะแล้วเมื่อไหร่จะกิน
ไม่ได้กี่โมงยังไม่
เออ ลูกจ้าครับน้องเขาอยากได้ของเล่นแล้ว
เอาอะไรคะ
จักรยานเราไม่ขายนะ <laughs> เดี๋ยวเราถอยออกก่อน
เอาอะไร
อึ๊บ
ซื้อเลยกลับบ้านเลย
อึ๊บ ไปดีกว่า
อันนั้นร้อยหนึ่งค่ะ
อึ๊บ เด็กอยากได้ของเล่น ขามเพื่อนจ้าขามเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะจ๊ะ ประตุ่มขายของไปเรากลับละ อึ๊บ เมื่อมีความรักก็ต้องมีทรมาน เราจะย้อนกลับไปที่แหลมแท่นนะครับปลายหาดบางแสน
ตอนนี้ใหญ่
กลับก่อนนะครับป้าตุ่ม
ครับบ๊ายบายค่ะ
ครับ I need you now อันนี้คือล็อกที่สิบแปดนะฮะล็อกที่สิบแปดแล้วเราจะไปถึงล็อกที่ แปดสิบสี่ ฝากบอกป้าตุ่มว่านึกคิดถึงป้าตุ่มกันเสียเอเหล่ <laughs> น้องนูต เจสสกี้บาย น้าน้องบางแสนน้องพีซก็มานะครับผม เรากำลังจะกลับบ้านเราแล้วนะครับนั่งจิบกาแฟที่ร้านป้าตุ่มนิดนึงแล้วเราก็จะย้อนกลับไป ไปดูตะป๊อปปะตะป๊อปมายัง อันนี้ล็อกที่เท่าไหร่แล้ว
สับปะรดกับกล้วยกวนไหนว่าสับปะรด
อันนี้ล็อกที่ free zone ที่สามแล้วนะครับผม free zone ที่สามตรงข้าม อาคารจอดรถเทศบาลแสนสุขนะฮะ เราจะไปยาวๆเราไม่ลงแล้วนะเราขี้เกียจลงแล้วนะเราเหนื่อยแล้ว เรากลับไปทำงาน ดีกว่า บอกต่อไม่มาเลยช่วงนี้บอกต่อ สงสัยมัวแต่ทำหน้าที่แม่บ้านอยู่
ใส่ถุงไหมคะ
อันนี้ล็อกที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ เราจะไปถึงล็อกที่ แปดสิบสี่เลยนะฮะปลายหาดเลยนะครับวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะตอนเย็นเดี๋ยวเขาต้องเก็บของกัน พรุ่งนี้หาดโล่งวันอังคารวันหยุดค้าขายริมชายหาด ตอนเย็นก็ สักสองสามทุ่มผมว่าน่าจะ หาดโล่งหมดแล้ว เราแซงเช้านี้ก่อนสิ ล็อกสามสิบเอ็ดแล้ว ใครอยากยำยายชุบยำตะแปะก็ล็อกสามสิบเจ็ดนะฮะ ยำจะชุบ ยำยายชุบกับยำตะแปะอยู่ติดกันนะจ๊ะ ยายชุบแต่เช้าหรือเปล่าเนี่ยยายชุบเนี่ย อือกินอะไรหงแต่เช้าเลย ยายชุบแต่เช้าเลย ตะป๊อปอยู่ไหนตะป๊อป ตะป๊อป ไปแล้วนะตะป๊อป นี่ครับ ฟรีโซนที่สี่แล้วนะจ๊ะ ผมไม่ลงแล้วนะฮะ ผมพาไปยาวๆเลย ขี้เกียจลงแล้ว ข้าวแกงเพชรบุรี
จอดรถเกะกะไม่รู้ใครจอดเกะกะ
ล็อกที่สี่สิบแล้ว ล็อกที่สี่สิบสี่แล้ว ใกล้ถึงกลางหาดแล้วนะครับผม หลังศาลเจ้าพ่อแสนเมื่อเช้าเราลงไปดูบ่อยแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะไม่ลง เราจะกลับบ้านเราเฮ้ยต้องไปซื้ออะไรกินหรือเปล่า ต้องไปซื้ออะไรที่เซเว่นกินเนี่ยนะ อือหือ เดี๋ยวต้องไปเซเว่น กินอะไรดีวะ เอ๊ะหรือจะไป ร้านเจ๊แดง ไม่น่าเปิดเช้าขนาดนี้ อันนี้หลังศาลเจ้าพ่อแสนแล้วนะครับผม ฟรีโซนที่หกฟรีโซน ด้านหลังศาลเจ้าพ่อแสน ส่วนพรุ่งนี้จะเป็น หาดโล่งนะฮะวันอังคารวันหยุดค้าขายริมชายหาด หาดโล่งๆไม่มีร่มไม่มีเตียง แต่มาใช้งานได้ตามปกตินะครับผมหาดไม่ได้ปิดนะจ๊ะ
ยังบ่เอาดอก โอ้เดี๋ยวจะล้างตู้ซะหน่อย
หาอะไรมา กินกันเองเตรียมตัวหาของมากินกันเอง เก้าอี้เอามาเอง เก็บขยะทิ้งด้วยนะจ๊ะ ล็อกที่ห้าสิบสองแล้ว เดี๋ยวสักช่วงเย็นๆเขาก็คงเคลียร์ข้าวของเก็บข้าวของกันแล้ว น่าจะประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มผมว่าน่าจะโล่งหมดแล้วนะฮะใครที่มีรถบ้าน อยากมาจอดนอนก็ต้องช่วงเย็นวันนี้ได้นะ เย็นวันนี้สักสามทุ่มสี่ทุ่มนะผมว่ามาจอดตรงหาดวอนภาก็ได้หรือว่า ตรงแหลมแท่นก็ได้นะฮะ จอดนอนได้ยาวๆนะเดี๋ยวพาลงไปดูตรงนี้นิดนึงก็ได้ โอ้มีรถจักรยานเท่ๆมาด้วยนะ โอ้โหเขามี อุปกรณ์อย่างเท่เลยจักรยานคันนี้ นะเดี๋ยวเราลงไปดูตรงนี้ อ๋อชาวต่างชาตินั่นเอง มีหน้าอุปกรณ์เท่เชียว เดี๋ยวพาลงไปดูตรงนี้นะจ๊ะไปดูว่าน้ำมันยังใสอยู่ไหม เนี่ยมันเริ่มมีพวก ไม้อะพัดพามาจากท้องทะเล กระแสน้ำเริ่มจะตีกลับมาแล้วนะเนี่ย ขยะอาจจะเริ่มมาจากท้องทะเลกัน มากขึ้นช่วงนี้แต่มันยังน้ำยังนิ่งอยู่ยังใสอยู่นะ ยังดูดีอยู่ สวัสดีนะครับคุณซันนี่ เยอรมนีโอ้โห ขอจินน้ำส้มกัน เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ วันเสาร์ มีร่มมีเก้าอี้ไหมคะ มีครับผม <coughs> มันจะไม่มีแค่วันอังคารนะพรุ่งนี้นะวันอังคารเป็นวันหยุดค้าขายริมชายหาด วันอังคารเท่านั้นนะที่ไม่มีข้าวของ ที่ไม่มีร่มไม่มีเตียงวันอังคารวันหยุดค้าขายริมชายหาดนะฮะ วันเสาร์ เพียบ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเพียบเพราะว่าช่วงนั้นคนเยอะเขาตั้งของเยอะ คนจะเยอะแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ วันอังคารเป็นวันหยุดค้าขายริมชายหาดหาดจะโล่งๆพรุ่งนี้นะรอดูพรุ่งนี้ใครอยากเห็นหาดโล่งๆรอดูพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้ แต่ว่าตอนเย็นวันนี้ก็น่าจะเริ่มเห็นแล้วล่ะเพราะว่าเขาจะเก็บข้าวของกัน เดี๋ยวพาดูใกล้ๆ อันนี้เราอยู่ฟรีโซนที่เจ็ด ฟรีโซนช่วงปลายหาดบางแสน ไม่มีความรักก็ต้องมีทรมาน น้ำทะเลยังนิ่งอยู่นะ และก็ยังใสอยู่ พอได้ แต่ก็เริ่มขุ่นๆบ้างแล้ว เริ่มมีขยะลอยมาเห็นชัดเจนเลยพวกขวดพวกอะไร มีหมึกไหมครับ ไม่มีครับผม ตกหมึกก็ไปตกที่สะพานราชนาวีหรือว่าสะพานปลาหาดวรนภานะฮะ มันไม่ค่อยเข้า ไม่เห็นเขาได้กันเท่าไหร่ บางคนตกทั้งวัน ท้ายสุด ไปซื้อ เสียงกินอะไรอยู่ครับพี่วุฒิเมื่อกี้กิน กินน้ำส้มน้ำส้มน้ำส้มคั้นมันมีเนื้อส้มด้วย คุณยูจิยูจิสวัสดีนะครับ น้ำขึ้นสูงสุดแล้วนะจ๊ะรอบเช้าดูดิมันมี เริ่มมีพวกเศษไม้เศษอะไรมาตามท้องทะเลแล้ว ลมเริ่มพัดเข้าหาฝั่งแล้ว ลมเปลี่ยนทิศ ชีวิตก็จะเปลี่ยนไป กินน้ำส้ม สวัสดีนะครับ อึ๊บ ใครมาลืมรองเท้าไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์ตรงแถวๆนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปเซเว่นนะฮะเดี๋ยวไปซื้อข้าวไว้กิน ก็ ไว้ว่ากันใหม่ <coughs> เดี๋ยวจะไปหน้าเซเว่นใครจะตามผมไปหน้าเซเว่น เช้านี้อากาศดีจังเลยใช่แล้วยี่สิบสี่องศาตอนนี้ยี่สิบสี่องศาเหมือนเปิดเปิดแอร์เลย ใครจะตามผมไปที่เซเว่นตามมา เดี๋ยวจะไปซื้อ อะไรไว้กิน ขอจิบกาแฟก่อน เมื่อมีความรักก็ต้องมีทรมาน I need you พรุ่งนี้วันอังคารวันหยุดค้าขายริมชายหาดนะหาดจะโล่งๆเหมือนแบบนี้แต่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันเป็น free zone มันไม่มีร่มไม่มีเตียงอยู่แล้ว เขา ให้โล่งๆไว้เพื่อให้คนทั่วไปเอาเก้าอี้อะไรมาตั้งนั่งได้ ถึงจะไม่ใช่วันอังคารเราก็สามารถเอาเก้าอี้มาตั้งนั่งเองได้นะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะตาม free zone free zone มีอยู่ด้วยกันแปดจุดนะฮะ จำง่ายๆ free zone มันจะอยู่ตรงข้ามซอย ซอยมันจะมีอยู่ห้าซอยตรงข้ามทุกซอยจะมีเป็น free zone ตรงข้ามซอยหนึ่งคือ free zone ที่สองตรงข้ามซอยสองคือ free zone ที่สามตรงข้ามซอยสามคือ free zone ที่สี่ตรงข้ามซอยสี่คือ free zone ที่เจ็ดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ตรงข้ามซอยห้าคือ free zone ที่แปดนะฮะ ตรงกลางหาดบางแสนจะมี free zone ที่ห้าที่หกต่อเนื่องกันหลังศาลเจ้าพ่อแสน โอเคเดี๋ยวเรา กลับกันนะครับผม ไปเซเว่นตามผมมา วันนี้ดีเลยไม่ร้อนอากาศเหมือนเปิดแอร์ทิ้งไว้ ให้โลกใบนี้น่าอยู่ร่วมกัน ร่วมสรรร่วมสร้างเพื่อเรา ใส่หมวกกันน็อกด้วยดีกว่า เป็นเพื่อนชีวิต เพื่อนคิดเพื่อนสร้างเพื่อชีวิต ให้โลกใบนี้น่าอยู่ร่วมกัน ไป ไปที่เซเว่นปลายหาดบางแสนนะฮะ พรุ่งนี้วันอังคารหยุดค้าขายริมชายหาด ตรงข้ามชายหาดก็มีของขาย เช่นเคย หยุดค้าขายแค่ริมชายหาดนะฮะ ไม่มีร่มไม่มีเตียง แต่ว่าใครที่มีร้านอยู่ตรงข้ามชายหาดเขาก็จะขายตรงข้ามชายหาดนั่นแหละ ส่วนใหญ่เซเว่นก็ ขายดีเลยช่วงนั้นเพราะว่าไม่มีแม่ค้าเลย อันนี้ล็อกที่หกสิบเอ็ดแล้วนะครับ ปลายหาดบางแสนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทิ้งท้ายกันที่ เซเว่นปลายหาด มีกาแฟพันธุ์ไทยด้วยนะอยู่ตรงนี้ กาแฟพันธุ์ไทย ป๊อกป๊อกอีสานคาเฟ่ โอเควันนี้พามาดูเท่านี้นะครับเดี๋ยวขากลับจะไลฟ์ใน Facebook ไปนะครับผมใครอยากดูต่อนิดๆหน่อยๆก็ไปดูใน Facebook ได้นะฮะสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วกันนะครับผม บายบาย